เอาครับมาหลังเกมวันจะรักชุมพรท่าเทยาสัตว์ครับผม
เอาเลยเอาเลยอ่าให้สัมภาษณ์เลย
ครับ
ดีไหมดีไหมวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้างเล่าลูกเกมให้ฟังหน่อยครับวัน
ครับ
อ่า
นี้
รูปเกมเป็นไงหนักใจอะไรไหม
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไม่เหนื่อยเลยเห็นไหม
ไปเรื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่มีหอบไม่มีอะไรมันมาดี
ๆแล้วบอก คู่ชกรถเยอะด้วย
มั่นใจยกไหนครับ
อ่า
มั่นใจยกไหน
ๆตั้งแต่ยกแรกก็เรื่อยๆแล้ว
ยกแรกเลยนะอ่า
ยกแรกมั่นใจเลยนะครับผม
อืม
เพราะว่าน้องก็ไม่ได้เดิน
คู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้คู่ชกเรา
เออคู่ชกเราก็
น้องก็เดินช้าไงครับ
ช้า
น้องก็เดินช้า
ก็เดินช้านะ
ถ้าเดินเร็วเราเหนื่อยเนี่ยนะ
อ่า
แล้วพี่ตูล่ะมั่นใจตั้งแต่เล่นตั้งแต่ประกบแล้วป่ะ
มันมันมั่นใจเพราะว่าซ้อมเขาซ้อมดีนะมีอัดเช้าเย็นแต่ช่วงนี้ช่วงนี้เคี่ยวหนัก
อ่าแล้ว
เคี่ยวหนักเพราะพอเคี่ยวหนักผลงานมันก็ออกมาดีเอาจริงไหม
<laughs> เออ ครับผม ครับ
ตั้งโค้ชจะสิทธิ์ตั้งเนี่ย
อ่าน้ำหนัก
รักชุมพร
น้ำหนักพี่ตูเอาเท่าไหร่ดีหนัก
เนี่ยร้อยสิบเก้าตำหลักร้อยสิบแปดก็ต่อยได้เห็นไหมขนาดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบเล็กกว่าเขาบาน
อ๋อเป็นเป็นเป็นแชมป์อ้อมน้อยเท่าไหร่อ่ะสิบแปด
สิบ ร้อยร้อยยี่สิบสองนะแต่ว่าช่าง
ร้อยยี่สิบสองแชมป์
ร้อยยี่สิบสองความเนาะ
จริงช่างจริงร้อยยี่ ก็เดี๋ยวทวงแชมป์คืนอีกสักไฟอ่ะอ่า
อีกสองสามไฟต์นะ
ครับ
ช่วงนี้นี่พี่ตู่ดูราศีจับนะชนะสองสามไฟต์เนี่ย
ก็
ก็จะสิบ
มวย
ก็จะสิทธิ์แล้วมารักยมพรเดี๋ยววันวันอาทิตย์ฝากเชียร์ไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์
เราจะเสร็จ <laughs> ไม่
มวย
ไม้
รอบ
รอบปูนเสือ
เรียว
อ่าไม่รอบเสือ
ไม้เรียวอ๋อไอ้นนไม้แหลมนะคนละคน
คู่แรก อ่านู้นไม่แหลมไอ้นี่ไม่เรียว
ไม่แหลมไม่เดียว
ไม้เรียว เคย
นี่ถามดูว่าแข็งไม่แข็งตั้มนี่อยู่
เป็นไงซ้อมแบบนี้แล้วพอใจไหมกับร่างกาย
ยังยังไม่เท่าไหร่ครับ
น้องชายตอนที่เราชิงจะชิงมวยรอบแล้วป่วยอะครับผมที่ถอนอ่ะที่อ้อมน้อยอ่ะ
ก็
ป่วยว่าไง
ครับไม่ไม่ค่อย
ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์เลยไม่ได้มาชิงเนาะ
อ่า
เสียดาย
เออเสียดาย
จริงที่สามอ่ะจำเป็นเราไอ้
สิ่งที่สามอ่ะ
เงินน่ะเราเอาความเชื่อถือเดี๋ยวก็ได้มาอาชีพนี่ก็ได้ใช่ไหม
ครับผม ได้ครับ
มันมันมันได้ทุกไว้เอาความเชื่อถือดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
มาไม่เต็มที่เดี๋ยวเสียชื่อแพ้มาใช่แพ้มาไม่มีสภาพ
ใช่ เพราะเราพักพวกพักพวกวงการมวยเรารู้จักทั้งนั้นอัดฉีดเขาก็เหมือนเนี่ยพี่แต้วอัดฉีดมาสองหมื่น
วันนี้อาทิตย์เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นได้สองหมื่น
สองหมื่น ก็เล่นกันแบบเบาๆเบา
ก็โอเค ได้ค่าน้ำหนักเจ็ดพันเพราะแบกเขาจุดแปด
ๆอ่า จุดแปดเกิด
แบกเขา
ลดไม่ลงแล้วล่ะ
ลดไม่ลง
เราลดไม่ลง
อ่ะ
ก็นี่แหละแล้วคอยติดตามผลงานผมบอกเลยต้องดีขึ้นกว่านี้อีกอนาคตอ่ะอนาคตดีขึ้นกว่านี้ผมการันตี
ครับผม ครับผม ร้อย น้ำหนักร้อยสิบแปดสิบเก้านะ
ร้อยสิบแปดสิบเก้านี่โอเคเลย
ร้อยสิบแปดสิบเก้าคู่ชกเยอะแล้ว
ใช่
เออโอเคดีแล้ววันนี้ถือว่าต่อยได้เนียนตามากนะ
ครับ
และชุมพรวันนี้ร่างกายมากี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับผม
วันนี้ก็มาก็
สัก
แปดสิบเก้าสิบครับ
มาสิบเออ
อีกสักสองไฟต์นะน่าจะเต็มร้อย วันนี้แฟนสาวไม่มาครับผม
คือ
นั่นแหละนี่แหละ
<laughs> ตั้งเป้าทวงแชมป์ร้อยยี่สิบสองคืน
ครับ
เออเอาเอาเอา
เอาละครับ
เอาเลยเอา
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้าง
เออขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณน้าตู่ขอบคุณทีมงานขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ
ลุงสิทธิ์ด้วยอย่าลืม
ลุงสิทธิ์
อย่า
ลูกศิษย์
ลุงสิทธิ์
อาปนะ
สิทธิ์ นะครับสิทธิ์ปากพนังด้วยสิทธิ์ปากพนังนะครับผมความรู้สิทธิ์
นี่นี่เนี่ย
อ่า
ว้า
นี่
นาสิทธิ์ปากพนังครับผม
นี่มันดูแลรายการให้ดิ
นี่ครับนาสิทธิ์ปากพนังครับดูแล
นี่นี่นี่คนนี้แหละ
ไม่ใช่มันต้องจัดกันอยู่แล้วมวยเขาว่าว่าต้องจัดมาแล้ว
เออ
อ่า
เราจะต้องจัดหมด
ได้ได้อีกคนคนจะสิบไปนะคนจะสิบ
อ่านี่นี่ลูกพี่เก่านี่โอ้นี่ก็ลูกพี่เก่าก็ช่วยกันดูแล
อ่า อ่า
ผมผมช่วยดูแลน้องผมให้พี่ตู่เขาไปแล้วครับผม
อ่า
ได้
นาสิทธิ์ก็เล็งแชมป์อ้อมน้อยอีกครั้งนะครับผม
แต่ว่าคือผมให้พี่ตู่
ชิงชิงอีกครั้ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับนาสิทธิ์บอก
ให้ ให้เขาดูแลไปแล้ว แต่ว่าก็มันยังเป็นน้องอยู่ก็ทิ้งไม่ได้หรอกครับ
ครับ
อ้าวผมพูดจากปากจากปากผมแล้วยึดกับหัวใจผม
อ่า
รักชุมพรถ้าไม่มีสายไม่มีสิทธิ์ปากพนังไม่มีรักชุมพร
ใช่ไหมนาสิทธิ์การนาสิทธิ์ยิ้มนะครับผมพูดไม่ออกครับเกิดครับนาสิทธิ์เกิด
มวยบางคนต้องจัดมวยต้องจัดหมดเลยมวยต้องจัดให้เขา
ใช่ไหมนาสิทธิ์ ต้องจะให้เขานะครับผม
ต้องเสนอมาต้องจัด
ไม่มีสิทธิ์ปากพนังไม่มีรักชุมพรนะครับผม
มวยต้องจัด
ถ้าถ้าไม่มีก็เข้าเข้าประตูชุมพรเป็นนครไม่ได้เลย <laughs> จะไปปากพนัง
ผ่านน้ำผ่านต้องผ่านประตูใต้
บอกว่า
อ่าตายเลยแหละ
บอกว่า คนจัดมวยเปรียบเมืองพระ
อ่า
เขานิมนต์ไปต้องสวด
ได้
เราเป็นตำรวจต้องจับถ้าเป็นตำรวจต้องจับเขามวยจับผมว่าแค่นี้พอ
มีทุเรียนมามีทุเรียนมาฝากไหมครับไป
เรียนหมดฤดู
มาดูดูนะ ได้ดูได้ได้ได้รอนนะ
วันนี้มีความสุขนะรักชุมพรแล้วก็ทีมงานทุกคนนะ
อ่า
ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยหน่อยครับ
อ่าฝาก
ฝากหน่อยครับผม
ฝากเป็นกำลังใจรักชุมพรแล้วก็ค่ายมวยท่าเซยาสันด้วยครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้หลังเกมของคู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกกับรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับผมก็เอาชนะคะแนนเจ้า เพชรชนะไปได้ครับมาเข้ามายกสวัสดีครับผมมานปากพนังครับคู่ชกนักมวยก็ได้อาชีพไปสองหมื่นบาทสำหรับเจ้ารักชุมพรครับไฟนี้ก็มาแจ้งเกิดได้สวยครับผมสวัสดีครับ